สวัสดีครับพบกับช่องของ Latte toy กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมได้รถเหล็กงานหนึ่งนะฮะงาน Tarmac Works นะฮะ Tarmac Works นะครับ เป็น Honda Civic Type R FK8 นะครับ ที่เราคุ้นๆกันดีรู้จักกันดีนะครับ ในส่วนของรถจริงนั้นผมก็ได้รีวิวไปแล้วในงานของ มาเจเลตก็น่าจะใช้ข้อมูลตัวนั้นมาทดแทนกันได้นะครับ ส่วนงานที่ผมถืออยู่นี้คืองาน Tarmac Works นะฮะก็ มันเป็นงานที่สวยๆนะครับ คุณภาพระดับพรีเมียมเลยนะครับ มาคุยกันถึงเรื่อง Tarmac Works กันก่อนนะครับ Tarmac Works นะครับเป็น ค่ายรถเหล็กค่ายหนึ่งนะฮะที่อยู่ใน เขาบอกว่าจากข้อมูลก็คือจากประเทศฮ่องกงนะครับ จากฮ่องกงเป็นงานจากฮ่องกงเลยนะครับ เป็นงานจากฮ่องกงก็ นะครับ มันเป็นงานรถสะสมเลยอะนะฮะงานรถสะสมเลย ถ้าดูจากนะครับ รอบๆกล่องนะฮะดูนะครับ รอบๆกล่องเป็นงานนะครับ ส่วนใหญ่งานเขาจะมาลักษณะของกล่องแบบนี้นะครับ ใส่กล่องแบบนี้เลยนะครับ งาน Tarmac Works นะครับ Diecast Model นะครับ เป็นรถเหล็กโมเดลนั่นเอง Honda นะครับ ได้รับ Official License ได้รับลิขสิทธิ์นั่นเอง Honda Civic นะครับ นะฮะคันนี้ที่ผมถืออยู่นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเว็บนะฮะ แล้วก็ Facebook ทางหน้า IG ของทาง Tarmac Works นะครับ ก็มีคำเตือนต่างๆนะครับ เป็นรถที่ผลิตจาก Made in China นั่นเอง เดี๋ยวเรามาแกะ เปิดดูรายละเอียดในกล่องกันเลยดูดีกว่านะครับ ก็จะได้ ชิ้นงานนะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะมี เหมือนฝาของตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เหมือนรถอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ แล้วก็จะมีหมายเลขนะครับบอกว่าเป็น Limited Edition นะครับ เป็นชื่อรถแล้วก็หมายเลขนะครับ ว่าประมาณคันที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ เป็น Limited Edition เขาบอกเขาว่ากันอย่างนั้น รอบๆตู้ก็จะนะครับ มีเขียนว่า Limited Edition แล้วก็ใช้ R นะครับ เป็นฝาใสนะครับ เปิดออกได้แบบนี้ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็นำตัวรถนะครับออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ เลื่อนออกมาพร้อมทั้งถาดเลยนะครับ ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ส่วนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราดูตู้คอนเทนเนอร์แป๊บนึงก่อนจะไปดูตัวรถนะครับ ก็ มันสามารถเลื่อนออกได้นะครับแล้วก็เอา ส่วนเนี้ยนะครับเลื่อน นะฮะเลื่อนเข้าไปแทนที่นะครับเพื่อทำเป็นตู้ทึบนะครับตู้คอนเทนเนอร์ทึบเลยนะครับ เลื่อนเข้าไปแบบนี้นะครับ นะฮะ สวยๆนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นตู้ทึบเลยแล้วก็เอารถใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเป็นถาดเลื่อนออกมานะครับ โอเคในส่วนของตัวรถนะฮะนี่นะครับงาน Tarmac Works นะฮะเป็นรถที่มี รายละเอียดสูงนะครับรายละเอียดสูงมากๆนะครับเหมือนจริงที่สุดนะฮะดูนะครับทุกอย่างนะฮะเหมือนจริงที่สุดแล้วก็ ทำออกมาได้เนี้ยบนะครับ ครับนี่คือข้อดี นะฮะเดี๋ยวเอารถออกจากฐานก่อนนะครับเพราะว่าใต้ฐานมีน็อตนะครับเพื่อจะได้รายละเอียดที่ละเอียดขึ้นนะครับ นำรถออกจากฐานเป็นที่เรียบร้อยครับก็จะได้แบบนี้นะครับด้านหน้านะครับ นะฮะคมๆเลยนะครับด้านหน้านะครับไฟพลาสติกใสนะครับ ไฟพลาสติกใส นะครับโลโก้ Honda สีแดงชัดเจนนะครับป้ายทะเบียน Spoon นะครับ Spoon Style นะครับ Spoon คือ เหมือนกับเป็นชุดแต่งนะครับของ Honda ครับเป็นค่ายแต่งรถเป็นค่าย แต่งแนวซิ่งอะนะครับเป็นประมาณนี้นะตามที่ผมเข้าใจ Spoon นี่จริงๆแล้วก็ได้ยินกันมาเยอะแหละนะครับแต่สีมันจะดูแปลกๆไปหน่อยเพราะว่า Spoon ถ้าเราเคยเห็นนะมันจะเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับตัวรถเป็นแบบ two-tone หน้าแต่คันนี้มาแบบน้ำเงินเลยนะครับฟ้าน้ำเงินเลยแล้วก็มี Spoon มาติดเลยนะครับ Spoon Style ไม่ใช่ Spoon Style Spoon Sport นะครับติดเลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น Spoon นะครับ ป้ายทะเบียนนะฮะแล้วก็ ความคมชัดของงานนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ มีกระจังหน้าระบายความร้อนต่างๆฝากระโปรงนะครับเป็น Kevlar นะฮะเป็นทำสีดำมาเป็น Kevlar นะครับมีรูระบายอากาศ ความร้อนเครื่องยนต์นะครับ กระจกใสนะครับมีก้านปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็มีการติด decal คาดหน้ากระจกว่า Spoon Sport นะครับ เป็นประกายมุกเลยนะครับด้าน ขวานะครับมีตัว T อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวทุกอย่างให้มาหมดครับมีคำว่า Spoon เล็กๆอยู่ใต้กระจกด้วยมีกระจกนะฮะกระจกก็นะครับถ้าเราดูดีๆนะครับมันทำเหมือนจริงมากครับกระจกสามารถสะท้อนด้วยนะครับสะท้อนได้ด้วยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ด้านซ้ายก็เฉกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องของกระจกผมขอติอะไรนิดนึงนะครับ กระจกไม่ใช่ยางหรืออะไรเลยนะครับ เป็นพลาสติกแข็งๆเลยนะครับ ผมว่า นะครับงานของTarmac Works เนี่ยนะครับ ต้องระวังหน่อยเวลาเรื่องการจับนะครับ เพราะว่าถ้าหล่นนะฮะหรือว่าลงไปตามมุมที่กระจกลงเนี่ยผมว่ามีโอกาสหักได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็มีสกรีนกระจกว่า Spoon นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆนะครับ ไฟท้ายก็เป็นพลาสติกใสนะครับ แล้วก็มี decal นะครับ decal ถ้าเราจับดูดีๆนี่นะครับ เหมือนมันนูนนะ เหมือนมันนูนขึ้นมานะครับ เหมือนเขียนว่า Civic นะครับ ก็ Honda แดงนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนว่า Spoon Sport นะครับ แล้วก็ใช้ R นะครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งก็คือ โลโก้นะครับ หรือว่าที่เป็น decal ต่างๆ ไม่ใช่ decal เหมือนกับที่เราทั่วไปที่เราเคยเห็นตามรถเหล็กนะมันเหมือนกับเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นแล้วก็เอามาติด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 นะครับค่อยๆติดนะครับ แล้วมันเล็กมากนะครับ รวมถึงไฟด้วยนะครับ ไฟนี่ ไฟท้ายนี่เหมือนกับเป็นชิ้นมาติดอย่างเงี้ยครับ เลื่อนขึ้นมาติดด้วยกาวหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนไฟหน้าด้วยนะครับ เหมือนทุกชิ้นส่วนนะครับที่เป็นสัญลักษณ์หรือโลโก้ decal อะไรต่างๆ เหมือนกับมาติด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 เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดสังเกตนะครับ แล้วก็มีขอบเหมือนชุดแต่งนะครับ เป็นขอบแดงนะครับ รอบๆเลยสเกิร์ตแดงรอบๆนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อยางนะฮะล้อสีดำนะครับ ถ้ามองดูดีๆนะครับ ลึกๆเข้าไปมันเหมือนกับมีเบรกนะครับ มีจานเบรกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเนี่ยครับ ด้านใต้รถก็จะมีการ ไฮไลท์สีท่อนะครับ เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ Honda Civic type R FK8 Scale 1:64 Made in China Tarmac Works นะครับ แล้วก็น็อตเป็นพลาสติกนะครับ เอาไว้ไขออกมาเพื่อเปลี่ยนล้อนะครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือรถนะครับ มันจะวิ่งไม่ค่อยได้นะฮะวิ่งไม่ค่อยได้เหมือนงาน MJ หรือว่างาน Hot Wheels ทั่วไปนะครับ วิ่งไม่ได้นะฮะ ปล่อยวิ่งไม่วิ่งเลยนะครับ มันเหมือนกับเป็นงานตั้งโชว์นะครับ เป็นงานตั้งโชว์เสียมากกว่านะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้วิ่งได้นะครับ ก็ต้องเข็นไปอย่างนี้ครับ ปล่อยไหลไม่ได้นะฮะ ข้อดีของงาน Tarmac Works นะครับ ผมว่าเรื่องรายละเอียดสเกลต่างๆ ที่ให้มาเนี่ย detail รอบๆตัวรถเนี่ย ความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ นี่คือข้อดีนะครับอ่ะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง มันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียคือ เดี๋ยวผมเทียบอะไรให้ดู นี่คืองาน MJ นะครับ งาน MJ ดู ขนาดค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับใน1ต่อ64 MJ นะครับ1ต่อ58นะฮะ นะครับ1ต่อ64ถ้าเทียบกับพวกงานทั่วไปเนี่ยผมว่ามันเล็กนะ ผมว่าดีไม่ดีเล็กกว่างานของโทมิก้าอีกนะครับผมว่านะครับดังนั้นเรื่องของการเปลี่ยนล้อเนี่ยผมว่าล้อมันเล็กไปแล้วอาจจะหายากนะครับดูนะครับล้อของงาน MJ นะฮะ นะครับมันน่าจะหายากอ่ะมันน่าจะเข้ากับล้ออื่นๆยากนะครับสเกลค่อนข้างเล็กนะครับ และอีกอย่างหนึ่งข้อเสียของมันอีกข้อหนึ่งคือราคาค่อนข้างสูงนะครับพอราคาสูงแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างเยอะนะครับ นะฮะงานแบบ ไม่เหมาะกับเด็กเล่นเลยอ่ะน่าจะเป็นงานสะสมครับเป็นสำหรับนักสะสมจ๋าๆเลยนักสะสมอาชีพเลยนะครับผมว่าข้อเสียข้อนี้คือมันลึกไปครับมัน ไม่เหมาะกับ <laughs> นักสะสมผู้เล่นหน้าใหม่อย่างผมเลยนะครับนักสะสมแบบต้องเอาแบบผู้เล่นแบบจริงจังเลยครับถึงคู่ควรนะครับสำหรับงาน Tarmac Works นะครับสำหรับพวกเราก็งาน MJ กับงาน Hot Wheels นะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วและเรื่องราคาที่จะจับต้องได้ส่วนถ้าจะเล่นตัวนี้นะครับต้องบอกว่านะฮะ อาจจะต้องมานั่งกินมาม่ากันนะครับ ก็นะครับสวยๆครับสำหรับงาน Tarmac Works นะครับก็เอามา รีวิวนะครับมาประดับประดาดูเฉยๆนะครับก็สวยดีนะครับก็มีบุญได้จับต้องนะครับสำหรับงาน Tarmac Works นะครับ ครับผมหากใครชื่นชอบนะครับก็ลองไปหาเก็บกันดูได้ครับช่วงนี้ยังมีพ่อค้าในเฟซนั้นปล่อยออกมาให้เราได้พบได้เห็นกันอยู่นะครับ ครับก็ลองไปสัมผัสดูนะครับมันต้องลองนะครับ นะฮะ แล้วจะไปต่อหรือว่าจะหยุดก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของ Latte toy กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ